วันนี้ทำอะไรครับ
เอาลังมีนครับ
หลังมิ้นครับ
มึงไม่เบื่อเสื้อตัวเดิมมึงวะกูเห็นทุกคลิปเสื้อแดงนี่ทุกคลิปเลย
<laughs> เสื้อแดงมันหล่อเหรอ
ต้องไงโปรโมทเสื้อหน่อย
เออ ปวดช่วงนี้ฮะเราเริ่มไปซอสั่งแล้วลุงบุญไม่มีเสื้อใส่เว้ย
คำคมอะทัก
อะไร
ก่อนจะโทษตัวเอง อย่าลืมโทษคนอื่น
<laughs> คนเคยกระตุกเคยโทษคนอื่นหรือยัง
เสื้อแดงแบบนี้เลย
จริงเหรอ
หลังอ่ะ
<laughs> แดงแป๊ด
ไอ้ลังใช่ไหม
อืม
กูว่าแล้วใจแน่ๆเลย
ไม่ได้มา เอ้ยคำคมที่มาจากไอ้ออน
เซียนอะ
ที่ผมยาวอ่ะ
เตรียมวัตถุดิบหน่อยเนี่ยกำลังเตรียมวัตถุดิบ
คุณจะโทษตัวเองคุณโทษคนอื่นแล้วหรือยัง
<laughs> ก่อนที่คุณจะโทษคนอื่น น้ำน้ำมันใส่
ลงให้หมดเลย
ลงหมดสิว่าไม่ลงหมดได้ไง
ยกเว้นฉากกูตัดออก ถ่ายเข้ามาน่าจะ
รอ
มึงไม่มีในฉาก
เห็น รูจมูกกูอยู่แล้ว
สลางไอโย
วันนี้เราจะมาเอาลังมีนอีกรอบนึงครับ
สลางไอโย
หลังที่เท่าไหร่แล้ววะเนี่ย
ก็เรากำหนดไว้เท่าไหร่
ตากล้อง มาใกล้ๆขึ้นมาขึ้นมา
ไม่เรากำหนดไว้เท่าไหร่นะ
เออขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป
มาใกล้ๆ
หนึ่งร้อยลัง
ร้อยพีเลยเหรอ
กูไม่กล้าขึ้นไปแล้วมันจี้กูอะ
อย่าถ่ายไฟอย่าถ่ายไฟเฮ้ย โอ้โหพี่ลงมาแล้วนะทู
มันได้กลิ่นไฟ
มึงจะตัดถึงเหรอ
พยโคพยคา
ถึงถึง
นะโมพุทธัง
เออมันทำ
ใส่คาถาด้วยเว้ย เอ้ยมาทีมไปเช็คนะ
ดูครับดูรังใหญ่เนี่ย
ดูอยู่กูไม่กล้าเข้าใกล้มันเนี่ยมึงก็รู้
ไอ้ตากล้องมีประวัติกับผึ้ง
มึงก็รู้ รางใหญ่อยู่ให้มันเช็ค เซียนทูอะ
เอาพวัน ตัวแป๊บนึงเดี๋ยวได้ใช้
เซียนทู
มาผมจะตัดแล้วนะครับ
โชว์ครับ
วันนี้เราก็ได้รังรังมิม
ลำมิ้มยักษ์
มิม รังนี้รังใหญ่เหมือนกันนะครับ
ลำเบลอเลย
โอ้โดนกัดตัวนะครับ
ฮะ จริง
พัดหน่อยแล้วดู มันยังไม่เมาดีนะ
โอ้
ลงพัดอีกหน่อยมันยังไม่เมาดี
เรียบร้อย
อ๋อจี้ไฟเช็คดูตรงเนี้ย
ลมพัดอีกหน่อย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงนี้
มันมันยังไม่เมา
พันว่ามันยังไม่เมา มันยังไม่สโมกเกเดอร์
มันยังไม่เมาควัน
เดี๋ยวเข้าใกล้มันอีกนิดนึง
เดี๋ยวก็โดนตากล้องอ่ะ
เอ้ยอย่าพูดแบบนั้นดิ
ใกล้แล้วใกล้อีกใกล้แล้วใกล้อีกอ่ะ
เนี่ยดูทุกคน
มากพอให้เดี๋ยว
ตอนนั้นหาจะไปถ่ายอินเสิร์ตให้ถามไปดูดิ หาว่ายาวใกล้ๆหลังมันสวยดีเหรอ
อืม
มาบเขาให้นิ้วกูนึกว่าหนามปักวะ
ถ้าใบลำไยไม่ดีกว่าหรอวะดู
ใช่แบบนี้ติดดีไว้ ไปเมื่อกี้โดนละ
ไม่เป็นไรเจ้าเจ้ากันไป ไอ้ทูมันมีพิษป้องกันแล้วไม่เป็นไรหรอก รอนะทุกคน รอให้เสียนทูจัดการมันบินไปบินมา มะขามสุก มีเป็นฝักแต่ความรักไม่มีเลย
ถ่ายเพื่ออะไรเนี่ย
<laughs> คำคมคำคม
วันนี้มันคงเมาอ่ะดู
หมา
เมาดี
เหมือนรังแกครับ
เสียทูแล้ว
ไม่ชัวร์นะก็ รดน้ำมันนั้นกูเดินกลับขึ้นมากูเห็นพอดีกูเลยถ่ายไปให้มึงดู
เปอร์เซ็นต์มันสูงอยู่นะ เปอร์เซ็นต์มันสูงอยู่นะดูข้างบนมาสีขาวๆ
ถ้าถ้าใบไม่ร่วงคือไม่เห็นเนาะ
อืมน่าจะไม่เห็นเลยแหละ เพราะ ที่ผ่านมาแทบจะไม่ไม่เห็นอ่ะ
มันทึบเลยเหรอ
กูเดินกลับมาเพื่อมาเอาเนี่ยตอนแรกมามาเก็บมะม่วงกูเห็นพอดี
อืมเขาเดินไปเดินมาไม่เห็นว่าอยู่บนหัวเนี่ยเนาะ หลังมันเลอะเลย เตะท่าให้ดีเอ้ยเอ้ยหลบได้
เฮ้ย
มันยังเมาไม่ดีอยู่
หลบได้ทุกคน
อืมกูไม่เข้าใกล้แล้วหนึ่ง
เฮ้ย <laughs> ทำอะไรวะ อันเซียนทูกำลังจัดการนะครับทุกคน ตัดไปอีกหนึ่ง สุดท้าย
ถือยาก
อืม สุดท้าย ค่อยๆ
ผู้พันจุดไฟหน่อยผู้พัน
นี่แน่
คุยกับผู้พันนี้
ทุกคนลงแล้ว กลัว
ไฟมันดับไปแล้ว
เออเห็นแล้ว
ไหนไฟแช็ก
เดี๋ยวนะ
มันยังอันนี้ใช่ไหม
โอ้ลัมเบลเลอร์ใหญ่กว่าหน้าครับ
ใหญ่สุดๆ
เอาแต่ควันมาแล้วนะ
โชว์ให้คนดูป้าต่อ
มามา
ถูกแน่ละสุดยอด
ดูดูท่านผู้ชม ใหญ่กว่าหน้าเลยครับ
โคตรใหญ่อ่ะ
เอาเข้าใกล้ไม่ได้อะ
ใหญ่กว่าฝ่ามืออีกดู
รังนี้เหมือนดุอะ
มันดุมันดุมันดุ
เดี๋ยวขอไอ้ควัน
มันดุมันดุมันดุ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกลับไป
กูอย่ามาอยู่แถวนี้ หลังใหญ่มากเลยทุกคนดู
ดับแล้วมั้งน่ะ
อ้าว เซียนทู ควันมันไม่ค่อยมีเลยอะ
ก็
ได้ไหมปัน กองกันอะ
ฟางเลยเหรอ ไม่มีควันนะมีไฟนั่นแหละ
<laughs> มีไฟ
ต้องเซฟตากล้องนะครับ
อะไรอะไร
ตากล้องโดนต่อย
ใกล้ได้อยู่กับปะมันไม่บินใช่ไหม เนี่ยดูทุกคน
ถือว่าเมานิดหน่อย
มันเลยเนี่ยดู
แต่ไม่ได้เมามาก หลังนี้ดุ
ไอ้ยัง โคตรใหญ่ดู ใหญ่กว่ามืออีกดู <laughs> อย่าทุกคน
มามามา
นี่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 ที่มัน ติดแล้วติดแล้วติดแล้ว
อ่า ดีอยู่ ปันจุดให้ติดเลยจุดติดเลย อืม ผมนี่เมาครับ
เมาครับรอบนี้
ต่อให้มีควันก็ไม่ใช่ว่าจะไม่กัดนะครับ มันก็กัดครับ ตากล้องเจอมาแล้วครับ
<laughs> ใครบอกว่ามีไม่กัดมีไม่กัดแม่งยอกนิ้วกูบวมเลย
ถ้าใครบอกว่าใช้ควันใครก็เอาได้
เออเออ
ก็ลองกันเองเลยครับผมไม่ว่าอะไรครับ
<laughs> แล้วมันจะรู้สึก
แต่ก็เด็กๆที่ทำก็ระวังนะครับอย่าลอกเลียนแบบ
<laughs> เออ
โปรดใช้จักรยานในการรับชมครับ
ผู้พันบอกว่าใช้จักรยานรับชมนะครับ
บอกว่าไม่ต้องมาไงเฮ้ยกลับไป
กำลังนิ่ง
ดับเหรอ
ติดอยู่
แล้วมันก็เกาะอยู่ตรงเนี้ยเนาะ
ก็ถ้าเซียนผึ้งเซียนมิ้นรู้ดีครับ
ต้องเคลียร์ออก
ผึ้งบางรังนี้ใช้ควันก็กัด แล้วพูดอีกอีกอย่างคือต่อยมันต่อย
อืมมันต่อยอะ
พาน้องไว้ไหน เอาเกียร์ไว้ไหนนี่
แล้วแต่มึงนะ
มันต่อยมันต่อยทุกคนมันต่อย กำลังเขี่ยมันทิ้งนะทุกคน ถูกกำลังเอาแม่มันออก ว้าว ฟังเสียงดิ ดูทุกคนมันบินเต็มเลย วงเวงวงเวงวงเวง เราจะหลบนะครับเรากลัว เฮ้ยมาเกาะมึง ย่า ไปดูทุกคนสงคราม
สงครามมิ้น มา ขอเคลียร์ก่อนนะครับ เดี๋ยวตากล้องผมจะได้วิ่งอ่ะ
ขยับมาแล้วไม่ต้องกลัว ต้องเอาเทียบมือได้เลยนะถ้ามันไม่แน่
เอาเทียบหน้าได้ไหม
เทียบหน้าอะไรใหญ่กว่าหัวกูอีก ดู เฮ้ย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 ใจเย็น ดูทุกคนบินเต็มเลย
มาเราย้ายที่กันครับ เยอะ
น้ำผึ้งเยอะไหม
เยอะเยอะอยู่
โอ้
ยังโอเคใช้ได้อะสีเหลืองๆสีเหลืองๆนี่โอเค
ได้แล้วเดี๋ยวได้ชงกินแล้วเนี่ย
ชงกิน
จะชงอย่างเดียวเลย
ชงเลยเนาะ
ดูดูแสงได้ไหมตรงนี้
ได้ครับ
เข้าหน้าผมเลย
ใหญ่มากขอดูมือหน่อยดิขอดูมือขอมือเทียบดิ
ใหญ่กว่าอีก
ปอโต
ถ่ายไหมถ่ายเก็บไหม
โคตรใหญ่
ถ่ายปกอะถ่ายปก
ถ่ายถ่ายเดี๋ยวถ่ายเดี๋ยวเดี๋ยวให้ ทุกคนดูโอเคจบ